โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่กันอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นว่าเอ้ยพี่ครับทำไมวันนี้พี่ใส่แว่น แน่นอนว่าทำไมพี่ถึงใส่รู้ไหมเพราะว่าพี่อยากหล่อนั่นเองเนี่ยครับ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> โอเคนะครับ วันนี้นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิป reaction เนี้ย แต่ไม่ใช่ reaction หนัง ไม่ใช่ reaction การ์ตูน ไม่ใช่ reaction แบบมูนแต่เป็นการ reaction เพลงนั่นเอง การ reaction ของผมครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนคงจะคิดถึง แล้วก็อยากให้ผมทำเป็นรอบที่สองแน่นอน เพราะว่าพี่ก็เป็นคนที่แบบแน่นอนทำอะไรก็ต้องทำให้สุดนะครับ <laughs> หล่อเออโอเคนะครับก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ว่าผมจะ reaction ในช่องอะไรเพลงอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะเฮ้ยแล้วยังสั่นกระดิ่งด้วยนะเลย สั่นกระดิ่งด้วยเออนะครับ แล้วก็อย่าลืม นั่นแหละช่างแม่งเลย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่อยากพูดเยอะนะครับ พี่พี่ไม่ได้ก๊อปใครจริงๆ <laughs> น้องก็รู้ <laughs> อยากเล่นไปละทุกคนเราไปเจอกันในคลิปปูด นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ในช่อง เจ ที วี ครับผม แน่นอนว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมพี่ถึงเข้ามาในช่อง พี เอ็ม เจ เจ ที วี เอ็ม เอ็น เจ ที วี เพราะว่าผมเนี่ย จะมา reaction เพลงพี่เขานั่นเองครับผม เพลงชื่อว่ายังคอยนี่ครับ อืมเป็นเพลงที่ผมฟังหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ได้ reaction เลย แล้วผมบอกเลยความรู้สึกผมรอบสองครั้งแรกจะเป็นยังไง กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ เฮ้ย เอ็ม วี ดีมากนะทุกคนบอกเลย เอ็ม วี ดีมาก ครั้งแรกที่ผมดู เอ้ยไม่ใช่ครั้งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ เอ็ม วี ดีมากพูดจริงๆนะ เอ็ม วี ดีมาก เชี่ย
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝันและแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้งแต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวัง
โคตรเท่กูบอกเลย นี่
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง
เพลงแม่งแบบ ใช่อ่ะมันใช่อ่ะ
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวัง ฝากคนที่รักให้เขาดูแลตอนไม่มีตังค์เธอกลับไม่แลในปีที่แล้วฉันเป็นคนผิดแต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์เงินเดือนมันน้อยเธอบอกไม่พอเธอบอกให้ฉันนั้นควรจะรอก็รู้ว่าเธอนั้นยังคอยมองในวันที่ฉันนั้นไม่ได้ค
นี่เป็นไง โคตรเพราะผมบอกเลย ดีเจ Dreamer ที เอช สุดยอด
ยังคงคอยและยังคงหา
เจ๊เป็นไง
แม้ตัวเราไม่ใกล้กันคงฝันและเพ้อละเมอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะแม่งแม่ง แม่งแรปด้วยกันเลยอ่ะ
แอบเห็นหน้าเธออยู่ทุกวันก็คงจะแย่ถ้าเธอเป็นของใคร
เอ้ยไม่ใช่แรปด้วยกัน แรปในแบบในแชทอ่ะ อืม
แต่ว่าผมนั้นก็มีแค่เธอนั่งรอแชทเธอมาผ่านที่หน้าจอ
เออ เออ
หวังว่าสักวันจะได้เจอ เอย
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง
เจ๊โคตรหล่อ
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน
เฮ้ยพี่พี่เนมหล่อจริงเว้ย
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวัง ถึงว่าเธอจะป๊ฏิเสธเป็นพันครั้ง
เจ นี่กูชอบเสื้อขาวมากเลยเสื้อขาว
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน
แม่งเท่
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้งแต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวัง
ไม่รู้เขาถ่ายที่ไหนนะแต่ แต่ ไอ้นี่ดีมากเลย สถานที่เขาจัดแบบดี
เธอฉันขออภัยในทุกๆสิ่งที่ทำลงไปวันเธอคนดีช่วยให้อภัย
เย้พี่เนมแรปว่ะ
และต่อให้เธอเคยไปมีใครตัวฉันคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไป ฉันไม่เคยเปลี่ยนไปยังมีแต่เธอคนเดียวในใจ เธอคนเดียวในใจ
เธอเป็นเหมือนดังอาทิตย์อุทัยที่ทอแสงมาเมื่อยามสว่างเธอคือทุกอย่างทุกลมหายใจไร้สิ่งอื่นใดเทียบดุจความงามถึงเธอไม่เก็บไม่ลาไม่สนก็ตามฉันก็ยังเฝ้ามองเธอ
เป็นไง เจ๊โอ้พี่เสือไอ้สัส เฮ้ยสุดจริงว่ะ เดี๋ยวนะน้ำในแก้วนี่เก๊กฮวยใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ยิ่งนานแสนนานฉันก็ยังเฝ้ารอเธอ
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน
โอ้โห สตอรี่ดีมาก
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะยังคอยและยังหวัง ถึงว่าเธอจะปฏิเสธอีกพันครั้ง
โคตรสู แม่งอย่างหล่อ
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงแค่ฝัน
เหมือนเหมือนกูดูอะไรทุกอย่าง
และแม้
หล่อทุกคนเลย
ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะรอเธอและคอยหวัง
เฮ้ยเท่ว่ะ ชอบมากนะผมบอกเลย
เฮ้ยเป็นอะไรวะ เศร้าอยู่นั่นนะมึงอะ
จบแล้วดิ กลับบ้านไปกินปลาดุก นี่นะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ดู reaction เพลงยังคอยของพี่เนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนชอบไหมถ้าทุกคนชอบผมก็ชอบนะครับ <laughs> เฮ้ยจริงๆมันเป็น เอ็ม วี ที่ผมรู้สึกว่าแม่งแม่งแม่งเจ๋งแล้วแบบมันแบบมันเรียง story เรียงแบบเรื่องราวได้ดีมากจริงๆผมค่อนข้างแบบชอบมากๆนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าเต็มสิบผมให้เก้าเลยทุกคน เก้าจุดแปด เลยเพราะว่าเพลงผมชอบเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี ใช่ไหมมันเรียกเพลงแรปอะเออนั่นแหละผมชอบมากนะครับแล้วเป็นเพลงที่แบบมันเรียบเรียง เนื้อหาได้ดีนะครับก็เลยแบบเยี่ยมครับผม โอเคนะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมดูคลิปอะไรอีกก็ คอมเมนต์กันมาแต่ผมแน่ใจว่าคลิปนี้ไม่ต่ำกว่าสิบวิว <laughs> โคตรเยอะ นะครับถ้าเยอะกว่านั้นก็จะดีมากนะครับโอเคทุกคนถ้าอยากให้ผม reaction อีกก็กดไลค์เข้ามานะครับผมและคอมเมนต์เข้ามาเพราะกูก็ทำอยู่แล้ว คนมันเก่งอะครับโอเคไม่อยากอวยครับขอโทษด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดถ้าผมพูดยังไงผิดพลาดก็อย่าว่ากันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง พี เอ็ม เอ็น เจ ที วี ด้วยนะครับกูไม่ต้องบอกพวกมึงก็กดติดตามกันอยู่แล้วล่ะ หล่อวะ <laughs> คนมันหล่ออย่างนี้แหละ เหมือนเกาะดังอะไรไงไม่รู้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม